สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับในส่วนตัวคลิปนี้เรามีตอนเดียวเพลาลอยเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งครับมานำเสนอและก็ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ที่ต้องการแบบครบครันคลิปนี้จบแน่นอนไม่มีคำว่าผิดหวังก่อนออกจากร้านนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด J Plus เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ แต่ยังไม่ใช่ตัวโฉม Minor Change ตัวล่าสุดครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นตัวโฉม Minor Change รถเป็นสีเทาดำเมทัลลิกไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วรับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับเพราะนั้นคันนี้เนี่ยถือเป็นอีกคันหนึ่งที่ มีความต้องการสูงสำหรับพี่ๆหลายๆท่านไมล์น้อยเพลาสวยช่วงล่างสวยวัว body รถสวยเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวด้านหน้านะฮะก็จะเป็นตัวหน้า Minor Change นะครับกระจังหน้าดำเงาคิ้วโครเมียมโลโก้โครเมียมนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งในส่วนตัวกันชนด้านล่างไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้เดิมนะครับแล้วก็ตัดหมอกตรงนี้ไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้หรืออีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเรามีงบสักนิดนึงอยากจะแปลงใส่ตัวหน้า Minor Change หรือว่าตัวหน้าล็อกโคไปเลยตรงนี้เราก็สามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันแต่ในส่วนตัวรายละเอียดตรงนี้ค่อยมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่ง จี ดี นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดนะครับจะให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม นิวตันเมตรนะฮะตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวรถมีการเก็บงานรายละเอียด และก็ทำความสะอาดคลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าแล้วใหม่ๆสดๆเรียวๆนะฮะในส่วนของตัวคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกตัวหัวนงหัวน็อตฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งทุกอย่างอยู่ครบ รถค่อนข้างที่จะสวยมากเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นเครื่องการันตีได้อย่างหนึ่งนะว่าเฮ้ยมันคือตัวรถปีใหม่เฮ้ยคันนี้ราคาย่อมเยาและถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินหรือว่าเพียงแค่ หกพัน บาทจบเลย นี่คือในสิ่งที่คุณลูกค้าได้กลับบ้านไปนะแค่ตัวรถอย่างเดียวแต่มันไม่หมดเพียงแค่เท่านี้แน่นอนเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับสีเดิมโรงงานสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็คลีนนิ่งตัวรถให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะวันตีร้านของเรานะครับก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงในระยะเวลาให้ที่เราให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ขอบสิบแปดนะครับและก็รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ตรงนี้เราก็จะเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่เลยคู่หน้านะครับพร้อมๆจบๆและก็ส่วนตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะจะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็มือมือเปิดฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันคันนี้คอกสวยมากคอกแซมเลดนะฮะหัวเลดทั้งหมดนะครับตรงนี้ลองคิดดูฮะถ้าเกิดหลังแบบนี้เนี่ยเราไปติดตั้งเองหรือว่าเราไปซื้อเองเนี่ยมันต้องเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่หมื่นเกือบสองหมื่นจะไปเสียตรงนั้นทำไมครับในเมื่อตัวรถแบบนี้แล้วได้ครบนะฮะไม่งั้นเอางี้ไหมครับคุณลูกค้าซื้อคอกแถมรถ เราจัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้อ่าก็ไม่ได้อีกเหมือนกับว่าไปกวนประสาทคุณลูกค้าอีกนะครับแบบนี้เนี่ยถือว่าในราคาเดียวแล้วมันจบเนี่ยหรือว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยขอเปรียบเทียบกับราคาป้ายแดงก่อนไม่ต้องครับอันจะพูดแบบนี้บ่อยมากเปลืองเน็ต อย่าเลยฮะเพราะนั้นเนี่ยราคาที่ในช่วงท้ายเราจะบอกคุณลูกค้าเนี่ยนี่คือตัวรถที่มันพร้อมเสร็จสรรพหมดแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็นกระทะผ่าขอบสิบห้านะฮะอันนี้จะเป็นของ M-Max นะฮะ M เอ็ม ดี Max เอ็ม ดี Max นะครับเป็นกระทะของ เอ็ม ดี Max ก็จะมีตัวฝาครอบดุมนะฮะอันนี้จะเป็นของร้านวิสูตร วิสูตรอะไรวะเนี่ย วิสูตรเซอร์วิสนะครับวิสูตรเซอร์วิสนะฮะมีตัวฝาครอบดุมมาให้ก็จะเป็นของ ที ซี พี วาย แหละอันว่านะครับน่าจะเป็นของ ที ซี พี วาย เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยตอนที่เขาแกะล้างกันเนี่ยคืออันลืมไปดูด้วยเดี๋ยวไงเดี๋ยวอันจะดูรายละเอียดให้แต่ถ้าเกิดเบื้องต้นเนี่ยอันดูแล้วว่าเฮ้ยมันก็คือ ที ซี พี วาย แหละเพราะว่าส่วนใหญ่รถปีใหม่ๆที่เข้ามาก็จะเป็น ที ซี พี วาย ซะเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยางใหม่ๆเลยนะฮะปียี่สิบนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเบรกไว้สามนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะนี่แหละครับสิ่งที่อยากได้กันเยอะๆเนี่ยหรือว่าต้องการถ้าเกิดเป็นตัวล็อกเนี่ยต้องการเป็นตัวล็อกแบบนี้กันถูกต้องไหมครับอันนี้เราก็จัดให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวกระบะนะครับมีการดามด้านบนแล้วแล้วก็มีการดามด้านล่างแล้วเรียบร้อยแน่นๆนะฮะสี่ตันฟานะครับสี่ตันสาม สี่ตันห้าเนี่ยสบายๆเลยของจิ๊บจอยนะครับแล้วก็ส่วนตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นแหนบฝั่งละ อ่ ของแหนบชุดล่าง เก้า แผ่นจะเป็นตัวแบบ สิบสอง มิลแล้วก็จะเกิดเป็นตัวแหนบชุดบนจะ สี่ แผ่น แต่ว่าเป็นแหนบชุดเดิมจากโรงงาน สกีโช้คไขว้ฝั่งละสามตัวตรงสแลกอะไรพวกนี้ครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยแหนบมันเกิน แปด แผ่น อย่างแรกเลยใส่คอกเราก็ต้องมีการจดทะเบียนลงเล่มให้ลำดับที่สองต่อมาแหนบเกิน แปด แผ่นตรงนี้เราก็จะมีการจดทะเบียนวิศวะให้กับคุณลูกค้าอีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ลงใบวิศวะให้เนี่ยโดนซิ่วแน่นอนครับจะไปเสียเยอะขนาดนั้นทำไมยิ่งถ้าเกิดเป็นในโซนต่างจังหวัดวิ่งพวกแบบมอเตอร์เวย์แล้วเนี่ยเรียกกลางสะพานเนี่ยถือว่าไม่ดีเลยนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยในเรื่องตัวขนส่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวอ่านให้กล้อง insert ให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งเราไปดูภายในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับตรงนี้ก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงสามจุดนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับและส่งตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับสามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ส่วนกับตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับแอร์เย็นมากนะฮะรถสภาพมันค่อนข้างที่จะใหม่นะครับถึงมันยังไม่ใช่เป็นตัวโฉมหมูป่าหรือว่าโฉมเช้งก็จริงแหละครับแต่ว่าตัวโฉมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยังมีคนอยากเล่นกันอยู่แล้วบางอย่างเนี่ยอาจจะสู้กับตัวโฉมที่แล้วไม่ได้แต่สำหรับบางอย่างที่มันมีตัว option ที่ พี่ๆหลายๆท่านที่ต้องการอยากได้แบบนี้อยู่ก็มีเช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยเรามีตัวเลือกทั้งสองแบบแบบนี้เนี่ยถือว่าดีแต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวราคาเนี่ยอาจจะคละกันหรือว่าอาจจะห่างกันไม่เยอะมันก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ในการเลือกของพี่ๆแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับกระจกไฟฟ้ามีตัว central lock ให้แล้วก็มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับแล้วก็จะมีตัวสวิตช์ Eco Mode กับ Power Mode ตรงนี้มีเพิ่มเติมมาให้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ย Eco กับ Power ไม่มีนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่จะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้เป็นห้าสิบต่อห้าสิบมีตัวที่พักแขนตรงกลางมาให้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของตัวการโดยสารเนี่ยอันนี้เราต้องยอมรับว่าเขาออกแบบเบาะมาเป็นแบบนี้พื้นที่ในการนั่งมันจะน้อยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นหกสิบต่อสี่สิบพื้นที่ในการนั่งมันก็จะเยอะกว่าหน่อยนึงนะฮะอันนี้ลองมาเปรียบเทียบกันได้เพราะว่าสมมุติว่าคุณลูกค้าไปดูทั้งป้ายแดงด้วยแต่เราอยากดูทั้งในส่วนตัว option ทั้งตัวโฉมเก่าแล้วก็ตัวโฉมใหม่ถือว่าเป็นความรู้แบบคร่าวๆของเราไปด้วยเชิญเข้ามาที่ร้านเราได้เลยและที่เหลือเนี่ยเรามาเลือกตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะครับเราดูในส่วนของตัวด้านนอกแล้วก็ด้านในกันไปเรียบร้อยแล้วช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างครบถ้วนเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัวเพลาลอยเข้าใหม่ประจำต้นเดือนกรกฎาคมแบบนี้ถ้าเกิดใครมีแผนที่จะออกรถอยู่แล้วนะฮะช่วงนี้แหละครับเชื่ออันรีบเข้ามาก่อนรีบติดต่อมาก่อนเพราะว่ารถมันจะมีเข้ามาเติมสต็อกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาเป็นอันดับแรกๆเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกตัวรถก่อนถูกต้องไหมครับอันนี้คือเรื่อง standard อยู่แล้วเข้าใจกันแบบง่ายๆเลยสุดท้ายในเรื่องตัวราคาสำหรับคันนี้ทางร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาทไทยจบเลยนะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ขอเพียงแค่มีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับที่เหลือเนี่ยเรามาคุยกันคุณลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทค้าขายอิสระอาชีพเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างอะไรทั่วไปก็แล้วแต่ต้องใช้เอกสารอะไรในการออกรถบ้างเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับโทรมาเบอร์เดียวทุกอย่างรู้หมดภายในครั้งเดียวนะครับอีกอย่างนึงอ่ะลืมบอกในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโล นะครับถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะฮะถ้าเกิดทุกอย่างชอบตามต้องการหมดแล้วตามจุดประสงค์ของเราหมดแล้วที่เหลือขึ้นอยู่คุณลูกค้าถ้าเกิดไม่อยากได้คอกใส่ตู้ได้ไหมได้ถ้าเกิดไม่อยากได้ตู้ใส่คอกได้ไหมได้นะครับทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ที่เหลือเราเนรมิตให้มันเป็นจริงเองแค่นั้นนี่คือเรื่องที่อาจจะสามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้ไม่งั้นติดต่อกันเข้ามานะครับหรือว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านอีกทีหนึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ